โอ้ย1วันพันstory
เน็ตหมดอีกแล้ว โอ้ มีเศษในบัญชี7 บาทป่ะ
น่าจะมีนะ
โอเค ขอหน่อยดิ
เดี๋ยวโอนให้
โอเค thank you มากเลย
โอนละ
ใจมากนะ
เออเออ
เชี่ย ขาด10 บาท บุ้ม ไอ้บุ้ม
โหล
มีเงินในบัญชี10 บาทปะวะ เศษเศษอะมีปะ
มีเดี๋ยวโอนให้
โอเคโอเค thank you thank you
<sighs> บังหา
ขาด30บุ้ม มีเศษ30 บาทปะ
โอ้ยมึงขอกูอีกแล้วเงินที่มึงขอเนี่ยกูสามารถเอาไปสร้างบ้านได้นะคะหยอดกระปุกเนี่ยกูสร้างบ้านได้แล้ว
มึงก็ว่ากูซะเขินเลย ไหนๆกูก็เขินละโอนมาด้วยละกัน
ค่ะ
Thank you.